สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่คอกวัวน้อยครับผมไทยกระโดนนะครับ พร้อมสมาชิกใหม่สองตัวนะครับคือไทยกลางนะครับผม อยู่ด้านหลังครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งนะครับผม ระหว่าง ตัวกระโดนนะครับไทกี้ครับ ไทยกระโดนไทกี้นะครับไทยกลางนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับผมโอเคครับ นี่นะครับผมเป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ของคอกงัวนะครับของงัวคอกงัวไทยครับนะครับผม วัวพันธุ์ไทยทั้งหมดเลยครับที่อยู่ในคอกนี้นะครับ เป็นไทยกระโดนครับไทกี้นะครับไทยกระโดนไทกี้อยู่หาตัวนะครับ สองตัวนะเป็นไทยกลางนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งด้วยไทยกลาง นี่ครับไทยกลางตัวใหญ่เนี่ย เห็นไหม สังเกตได้ตรงนี้ก็เห็นได้ว่ามันใหญ่กว่านะครับนี่ครับเห็นไหม นี่ครับไทยกลางที่ได้มาใหม่นะ ตัวนี้นะครับ ไทยกี้เอ้า กระโดนจะขึ้นโค้มไทย <laughs> ขึ้นโค้มกลางแล้วครับ เนี่ยขึ้นยางนี้แล้วบัดนี้ มานี่มานี่มานี่ มานี่เนาะ อืมมานี่มานี่ มานี่กับนี่มานี่มึงแล้วมานี่มานี่มึงอะ มานี่มานี่ ตัวนี้ไอ้ไทยกระโดนนะครับตัวนี้เนี่ย ปักนาแหลมเนี่ย นาแหลมนี่ครับ ตัวส่วนตัวนั้น ไทยกลางนะครับ งัวกระโดนงัวกี่ เลี้ยงง่ายนะครับต้นทุน ไม่ไม่เยอะนะครับสำหรับการเลี้ยงวัวไทยนะครับก็อยู่ประมาณ หมื่นต้นๆนะครับพันปลายถึงหมื่นต้นๆนะครับต่อตัวนะครับ บางตัวก็ย่าไปหอดหมื่นห้านะครับถ้าตัวใหญ่หน่อยนะครับผม แต่ก็โอเคนะครับเพราะว่าตัวเมียก็สามารถผสมกับ บรามันได้นะครับพวก ซี วาย เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ แต่ไม่ต้องผสม เทียมเท่านั้นนะครับผสมหลอดนะครับ ลูกออกมาก็ สวยนะครับเหมือน ในความใหญ่ของพ่อนะครับในความอ้วนของแม่ในความทนนะครับทนต่อโรคจะได้จะได้จากวัวพันธุ์ไทยนะครับเพราะว่า วัวพันธุ์ไทยเนี่ยผืนเมืองนี่มัน ทนทนนะครับทนต่อโรคมากๆเลยนะครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายนะครับผมต้านทานต่อโรคครับปุ่มจุ่ม ปุ่มต้านทานมันสูงนะครับกินหมดนะครับเนี่ยเนี่ยข้ากินไหม หรือพวกน้ำไม่หมอบนะครับไม่ยราบนะครับกินนะครับกิน เดี๋ยวจะไปเบิ่งวัว ไอ้ ไทยกลาง นี่ไทยกลางโอ้ ยำยังหน่อยที่ นี่ไทยกลางสองตัวนะครับไทยกลาง ภาพมันมืดนี่นะครับเปิดเพราะว่ามันถ่าย ช่วงค่ำนะครับ ไทยกลางสองตัวไทยกระโดนจะตัวเล็กกว่านะครับ วัวไทยพื้นเมืองนะครับก็ เป็นทางเลือกหนึ่งครับของ คนที่ทุนไม่เยอะนะครับที่จะจะเลี้ยงวัวนะครับก็ ผมว่าเป็นทางเลือกที่ทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับผม มีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียนะครับผม ข้อเสียคือมันตัวหน่อยล่ะ <laughs> มันตัวหน่อยนะ เวลาคลอดลูกสิคลอดยากนะครับ เพราะตัวมันเล็กนะครับถ้าเราผสมกับสายพันธุ์ใหญ่ๆเราต้อง ช่วยนะครับ ช่วยในการคลอดนะครับถึงจะคลอดได้นะครับ ถ้าเราเอาผสมกับพวกสายพันธุ์ใหญ่ๆนะครับผม ให้ผลผลิตไวนะครับงัวพื้นเมือง หลังจากคลอดได้ก็สามารถตั้งท้องได้เลยนะครับ หรือว่าดีมากนะครับ ต่างจากวัวพวกบราห์มันนะครับเพราะว่าพวกนั้น คลอดแล้วต้องใช้ระยะเวลาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับถึงจะ ตั้งท้องได้ครับแต่ว่าถ้าวัวกระโดน ไทยกระโดนไทยกี้ไทยพวกไทยกลางเนี่ยมันจะสามารถตั้งท้องได้เลยนะครับประมาณเว้นระยะสักเดือนนึงสองเดือนเลย ตั้งท้องได้เลยนะครับให้ผลผลิตไวนะครับ หัวปีท้ายปีนะครับบอกง่ายๆเลย ให้ลูกดกนะ เลี้ยงลูกเก่งด้วยนะครับ ครับ ผักก็มืดมืดเนาะ ช่วงเย็นๆหรือช่วงแบบนี้เราจะให้เป็น ฟางนะครับหญ้าแห้งนะครับ ให้น้องกินมาม่านะ <laughs> เอาง่ายก็ มันเลี้ยงง่ายนะมันกินบ่เลือกนะครับก็ ยามเช้าเขาให้กินพวก หญ้าสดนะ ส่วนนี้ก็ให้กินพวกอย่างนี้แหละครับ ฟางนะครับฟางอัดก้อนนะครับ เอามีทุกทุกอย่างไหนมันกินสลับซับเปลี่ยนกันไปนะครับเพราะจะให้มันกินอย่างเดียว คือคนเท่านั้น เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่เบิ้งแทบบ่ออกเลย อันไหนไทยกี่อันไหนอันไหนไทยกระโดนอันไหนไทยกลาง เหมือนกันมากอยู่ที่ความสูงอะ ปากกระเมือดมืดโอ้ กลางโอ้ ไอ โดนไรกลาง อืมกินไปกินไป ที่วนกันยังไป เนี่ยไทยกลาง ภาพเหมือนได้เนี่ยไทยกลาง เอ้าขึ้นกันแล้วบน มันจะทองย้อนเอ็นกระโดนนี่ล่ะไทยกลางนี่เอามาใหม่นี่ไหมโอ้ยเนาะฮะ ว่าเถอะจะมาผสมหัวใหญ่จะได้ทองหัวหน่อยด้วยนี่ รูปใหญ่จังทีเนาะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรเยอะครับมาถ่าย ความน่ารักของวัว ครับสมาชิกใหม่นะครับที่ตอนนี้ก็คุ้นมือคุ้นคุ้นมือแล้วนะ <laughs> แต่ว่าคุ้นมือเลยนะครับผม อยู่มาได้ อาทิตย์ที่พ่ออาทิตย์นะก็คุ้นมือแล้วครับ ก็โอเคนะประมาณนี้ ไงก็ชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดไลค์ให้แน่นะครับ แชร์มาต่อกันไหนหรือใคร ใจดีก็แชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝาก กดติดตามไว้นะครับผมจะ นำเสนอพวกหญ้าพวกวัวเนี่ยให้ความรู้ตรงนั้น จำหน่ายหญ้าด้วยนะครับหญ้าสิ่งแนวเรือไอ้พวก แล้วก็หญ้าสายพันธุ์ต่างๆครับจะแนะนำให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ น่าจะเป็นคลิปหญ้าแหละต่อไปเนี่ย โอเคครับ